น้ำเตยก็มีเรื่องราวนะคะนำมาฝากผู้ฟังกันอย่างที่เกริ่นไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับน้ำทั้งสองเรื่องเลยแต่เรื่องแรกนี้เป็นเรื่องของการคาดการณ์ค่ะเรื่องของการกักเก็บน้ำไว้ใช้ด้วยนะคะซึ่งทางดอกเตอร์สุรศรีกิติมณฑลเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช.สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาเปิดเผยค่ะคุณผู้ฟังเรื่องของการที่มีการประชุมสัมมนาถอดบทเรียนนะคะเรื่องการที่จะต้องติดตามประเมินผลการบริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูแล้งค่ะฤดูแล้งปีปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาแล้วก็เตรียมรับมือนะคะเรียกว่าไม่ใช่เตรียมด้วยรับมือด้วยแล้วก็เตรียมไปด้วยเพราะว่าอาจจะต้องรับมือกันหนักหน่อยกับสถานการณ์เอลนีโญที่เกิดขึ้นณปัจจุบันค่ะก็ต้องบอกนะคะว่าสถานการณ์น้ำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะแตกต่างจากปีที่ผ่านมาก็คือปี หกสิบห้า เนี่ยเยอะอยู่เพราะว่าประเทศไทยของเราก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราอยู่ในปรากฏการณ์แอลลานินญาลานินญาก็คือมีฝนค่อนข้างมากค่ะแต่ก็ทำให้ในช่วงฤดูแล้งนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็มาถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยมีปริมาณน้ำต้นทุนในการใช้การในแหล่งกักเก็บน้ำขนาดใหญ่ สามสิบแปด แห่งทั่วประเทศรวมกันแล้วเนี่ยมีมากถึง สามหมื่นห้าพัน กว่าล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ ในขณะที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะก็เกิดปรากฏการณ์ เอลนีโญ เอลนีโญ ก็คือปรากฏการณ์ฝนตกน้อยนะคะปริมาณน้ำฝนน้อยซึ่งปัจจุบันค่ะต่ำกว่าค่าปกติถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวหากไม่มีพายุพาดผ่านมาเนี่ยนะคะสทนช.ก็คาดว่าณวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีปริมาณน้ำใช้การในแหล่งเก็บน้ำขนาดใหญ่เนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน กว่าล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบห้า ของปริมาณกักเก็บนั่นเองก็เรียกได้ว่าน้อยกว่าปีที่ผ่านมาถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะซึ่งมีการถอดบทเรียนการติดตามประเมินผลการบริหารจัดการน้ำของห้วงปีที่แล้วเนี่ยนะคะมาผนวกกับสถานการณ์เอลนีโญที่เกิดขึ้นณปัจจุบันก็มีการร่างมาตรการออกมา เก้า มาตรการด้วยกันค่ะอย่างแรกเลยก็คือต้องเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามการจัดการแหล่งสำรองน้ำนะคะวางแผนเรื่องของเครื่องจักรเครื่องมือเฝ้าระวังเสี่ยงเรื่องของการขาดน้ำอย่างที่สองค่ะก็ต้องปฏิบัติการเติมน้ำอย่างมีประสิทธิภาพให้ได้มีปริมาณน้ำสำรองมากที่สุดนำน้ำใต้ดินออกมาใช้เพื่อแก้ปัญหาในพื้นที่ที่ขาดแคลนนะคะซึ่งน้ำใต้ดินตอนนี้ก็มีประมาณ สี่หมื่น กว่าล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ จากนั้นก็จะมีการกำหนดแผนการจัดสรรน้ำแล้วก็พื้นที่เพาะปลูกฤดูแล้งให้สอดคล้องกับสถานการณ์เอลนิโยควบคุมการปลูกข้าวนาปลังสร้างการรับรู้ให้กับเกษตรกรพร้อมกับเตรียมน้ำสำรองไว้ใช้ค่ะมีการจัดสรรให้เป็นไปตามลำดับความสำคัญที่คณะกรรมการลุ่มน้ำกำหนดด้วยเพื่อรองรับสถานการณ์เอลนิโยนะคะเพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำส่งเสริมพืช ใช้น้ำน้อยในภาคเกษตรก็คือให้มีการปลูกพืชใช้น้ำน้อยกันให้มากขึ้นเพราะว่าถ้าเรายังคงปลูกแบบเดิมนะคะปลูกนาแต่ละครั้งเนี่ยโอ้โหใช้น้ำเยอะนะอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบกันไปนะคะก็ต้องให้ความรู้กับภาคเกษตรกรตรงนี้ด้วยค่ะจากนั้นก็ต้องเฝ้าระวังแล้วก็แก้ไขคุณภาพน้ำเสริมสร้างความเข้มแข็งด้านการบริหารจัดการน้ำชุมชนและองค์กรผู้ใช้น้ำสร้างการรับรู้ประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนตระหนักถึงการใช้น้ำและติดตามประเมินผลการดำเนินงานค่ะขณะเดียวกันเนี่ยนะคะคุณผู้ฟังก็ต้องมีการเร่งสร้างความร่วมมือเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงานในการบริหารจัดการน้ำให้มากขึ้นตลอดจนปรับปรุงวิธีการอนุมัติงบประมาณให้ความช่วยเหลือให้รวดเร็วยิ่งขึ้นด้วยค่ะสร้างเครือข่ายองค์กรผู้ใช้น้ำให้ครอบคลุมในลุ่มน้ำนำเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพมาประยุกต์ใช้เพื่อการบริหารจัดการน้ำให้สัมฤทธิ์ผลครอบคลุมในทุกพื้นที่และที่สำคัญนะคะก็มีการสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องวางแผนบริหารจัดการน้ำล่วงหน้าสองปีเลยค่ะให้ครอบคลุมตั้งแต่ฤดูฝนปีนี้ฤดูแล้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมไปถึง ฤดูฝนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และยาวไปถึงฤดูแล้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลย